เธอนี่โลกสวยเกินไปหรือเปล่า คุณเคยเจอคำนี้ไหมครับ เคยเจอคำที่คนอื่นพูดใส่คุณแล้วก็รู้สึกเสียเซลล์ไปหน่อยหนึ่ง วันนี้เนี่ยผมมีการอธิบายแบบเป็นวิทยาศาสตร์เลยว่า เราแต่ละคนเนี่ยสร้างโลกของเราเอง แล้วจริงๆแล้วถูกทั้งคู่ คนที่พูดใส่คุณก็พูดถูก แต่คุณเองถ้าคุณยังคงความโลกสวยต่อไป คุณก็จะได้ถูกแบบนั้นเหมือนกัน คุณเห็นแว่น นี้ไหมครับ ต่างๆ อันนี้ก็แว่นสีเทา อันนี้ก็แว่นสีสะท้อน อันนี้ก็เป็นแว่นสีฟ้านะครับ แล้วก็อีกอันนี้ก็เป็นแว่นที่สีดำไปเลยนะครับ บางอันก็มีสีชมพู มีอะไรเต็มไปหมดเลย เหมือนกับในชีวิตของเราทุกคน มนุษย์ทุกคนมองโลกด้วยการใส่แว่นของตัวเอง แว่นอันนี้มันคืออะไร คือประสบการณ์ชีวิตของเขา ความเชื่อเก่าๆของเขา โลกของเขาทั้งหมด สิ่งแวดล้อมประสบการณ์ทุกอย่าง มีศัพท์เฉพาะทางจิตวิทยาเรียกว่า paradigm นะครับ P A R A D I G M paradigm คือรวมความเชื่อทุกอย่าง รวมประสบการณ์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนตีความหมายไปคนละแบบเลย มันเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์มากเลยที่ว่าถ้ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น แล้วเกิดมีผู้เห็นเหตุการณ์อยู่ห้าคน เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยนะครับว่าห้าคนจะให้การต่างกันมากเลย แล้วก็ ยกตัวอย่างถ้าเกิดแบบว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นระหว่างคน ผิวขาวหรือกับผิวดำในอเมริกา หรือว่าคนต่างชนชั้นกันคนรวยกับคนจนหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์ห้าคนเนี่ยสามคนอาจจะเป็นคนผิวสี อีกสองคนก็อาจจะเป็นคนผิวขาว อาจจะเกิดการเข้าข้างกันขึ้น อาจจะเกิดแบบต่างชนชั้นกันคนรวยกับคนจนใช่ไหมคนจนก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งว่าอ๋อก็คนรวยคนนี้มันนิสัยเห็นแก่ตัวมันโน่นนี่โน่นนี่เสร็จแล้วก็เออมาเอาเปรียบคนจนก็เลยเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเห็นตาม ประสบการณ์ของตัวเองแล้วตีความหมายเหตุการณ์เดียวกัน ไปในทางต่างกันหมดเลย ฉะนั้นแล้วทุกคนก็ไปสร้างโลกของเขาเองหมดเลย แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาใครที่โลกสวย ใครที่มองโลกในแง่ดี เขาก็จะมองสิ่งต่างๆที่มันดีแล้วก็จะ attract ข้อสำคัญคือคำนี้ ดึงดูด ข้อสำคัญคือคำนี้เลย เพราะว่า อะไรที่คุณตีความหมายดีออกมา มันจะดึงดูดสถานการณ์คล้ายๆกันเหมือนคุณส่งคลื่นออกไป และนี่เป็นวิทยาศาสตร์ ผมศึกษาจากชายคนหนึ่งชื่อว่าดรโจดิสเพนซาคนนี้สุดยอดมากเลย เขาเอากฎแรงดูดมาอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้อย่างเยี่ยมมาก แล้ว confirm สิ่งที่ผมพูดสิ่งนี้มา นั่นก็คือว่าเราทุกคนสร้างโลกของเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าคนบอกว่าคุณโลกสวย คุณมาถูกทางแล้ว ขอบคุณเขาและพยายามหนีห่างคนที่โลกไม่ค่อยสวย โลกที่ถ้าเราช่วยเขาได้ก็ช่วย แต่ถ้าเกิดมันเหนื่อยคุณก็พยายามไปอยู่ใกล้ๆคนที่โลกสวย คนที่มีทัศนคติในโลกนี้ดีๆ เพราะคุณจะได้พลังจากเขา และนี่เป็นผม confirm จากชีวิตของตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่ผมประสบมาในชีวิตผมหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ทำก็คือ ไม่จำอดีตที่มันแย่ๆ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีพลัง และมีเวลาไปคิดกับเป้าหมายใหญ่ ๆ และสิ่งที่มันเลิศประเสริฐศรีในชีวิตเราคิดแต่เรื่องนั้นนะครับ แล้วโลกเราก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นดีๆ เข้ามาในชีวิต นี่แหละครับเคล็ดลับของความสำเร็จสุดยอดจงโลกสวยต่อไปนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ